สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Black สอนซ่อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Realme แปด ห้าจี นะครับ ตัวนี้มีอาการแบตบวมจนดันฝาหลังอ้าออกมานะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับแบตมันดันฝาหลังจนอ้าออกมานะครับผม ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องใช้เข็มนะครับ จิ้มถาดซิมออกมาวางไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราก็เอามาวางไว้ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ สอดเข้าไปใต้ฝาหลังนะครับ เพื่อทำการ เลาะแล้วก็แกะ ฝาหลังออกนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยซ่อมนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าให้ฝาหลังอุ่นๆ แล้วก็ค่อยแกะก็ได้นะครับ มันจะง่าย พอเราถอดฝาหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาวางไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาไขน็อตนะครับ เพื่อจะถอดบอดี้กลางนะครับ เราก็จะไขจากด้านบนไปก่อนนะครับ ไขแล้วก็วางให้เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าน็อตแต่ละจุดแต่ละตัวมันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ พอเราไขน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีน็อตซ่อนตรงเลนส์กล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็ต้องแกะฝาครอบเลนส์กล้องออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการไขน็อตนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเปิดบอดี้กลางนะครับ ก็ใช้มือแกะก็ได้นะครับ หรือว่าใช้พลาสติกแกะก็ได้นะครับ พอเราไขน็อตออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ บอดี้กลางมันก็จะแกะง่ายนะครับ ก่อนที่จะแกะบอดี้กลางนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ เพราะมันจะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือ ติดเราอยู่นะครับผม อันนี้เราก็ ค่อยๆแกะนะครับ แล้วเราก็เอามาวางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาแกะ สายแพรแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้แหนบก็ได้ ใช้เล็บก็ได้นะครับผม แล้วเราก็จะมาแกะแบตเตอรี่นะครับ มันก็จะมีตัวดึงไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์สีเขียวนะครับ เราก็ จับโทรศัพท์ให้แน่นนะครับ แล้วก็ทำการออกแรงดึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ก้อนเก่าของเขานะครับ ที่บวมมากจนดันฝาหลังปริออกมานะครับผม เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ขอให้มีมอกรองรับมาตรฐานความปลอดภัยนะครับผม อันนี้ผมใช้แบตเตอรี่ของ แอล ดี Power นะครับ ก็ทำการใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ใส่ ใส่แพรให้ตรงกับซ็อกเก็ตเมนบอร์ดนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำฝาครอบบอดี้กลางนะครับ มาครอบกลับนะครับ อันนี้เราก็ต้องใส่สายแพรสแกนลายนิ้วมือก่อนนะครับ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ครอบฝาบอดี้กลางเข้าไปนะครับ แล้วก็กดให้ลงล็อกนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตกลับไปนะครับ อันนี้ขั้นตอนพวกนี้ก็จะเป็นขั้นตอนย้อนกลับนะครับ ผมก็จะใส่น็อตตรงที่ครอบเลนส์กล้องก่อนนะครับ แล้วก็ทำการไขน็อตกลับไปให้หมดทุกตัวนะครับ ไขด้านบนเสร็จแล้วก็มาใส่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้กาวยาง ที แปดพัน นะครับ หรือว่าท่านใดใช้กาวยาง ที เจ็ดพัน ก็ได้นะครับ ทาบริเวณบอดี้นะครับ แล้วก็นำฝาหลังครอบกลับไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ทำการใส่ถาดซิมกลับเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ วิธีการสาธิตการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Realme แปด ห้าจี นะครับ สำหรับท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ